สบายดีจ้าพี่น้องสุขูสุคนเด้อจ้ามาพบกับสองแม่น้อยแฟมิลี่อีกแล้วเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็มีอันแม่นาเดียน้องทองแม่น้อย พากัน
สวัสดีจ้าป้าลุง
แม่นาเดีย
จ้าพี่น้อง
ไปเฮาสิไปขุดจิโลหาหน่อไม้นำพี่น้องเอ้ย อันเมื่อคืนนี่ฝนตกแห้งแห้งพี่น้อง ฝนตกแห้งเลยยันมายัง ยันควายมันกิโลนั่นมันถมเนาะมันสิอันนั้นบ่เห็นควาย ถ้าเฮาบ่ได้แมงกิโลเฮาก็สิหาหน่อไม้มาแกงเนาะพี่น้องเนาะ มาแกงแบ่งกันกินหั้นนะพี่น้อง เฮามาทางนี่เด้อเด้อ อันเฮา บ่ได้ลงไปทางนาพอ มาหยังมาหยังพ่อใหญ่พงเด้อพี่น้องเด้อเฮาลงมาทางพี่ทางใหม่บัดนี้ เห็นอันอันอัน น้องไอติมของน้องทองว่า ทางนี้หลายว่ะ แล้วก็มันใกล้น้ำคันลงไปทางพุ่นนะมันไกลนะทางอัน พ่อของน้องทองนะมันไกลเลยก็เพื่อเขาขึ้นมาเขาก็เมื่อยเหือสัตว์และหิวข้าวยันแม่นมาแต่เช้าๆพี่น้องเลย ยังบ่ได้กินข้าวเช้ากันดอกเขาก็สิรีบหารีบขุดรีบขึ้นมาแกงกิน เป็นข้าวเช้าเลย ไปเบิ่งว่าป่าแถวนี้นั่นมันสิมีหลายบ่เนาะอัน แมงกิโลกับ อันแมงกิโลกับหน่อไม้เนาะพี่น้องเนาะ น้องทองบ่จื้อทางพี่น้องเอ้ยหนทางคักๆเนาะหนทางอยู่นี่เนาะ
มือน่ะเจ้าคอยออกมากับแขกออกมาทางนี้แล้วกะ
บ่ไปซะ
แล้วก็เห็นเขาขี่รถจักรมา
แม่นบ่แหละ แม่นบ่แหละ
โดย
เออแม่นละไปลุยเฮาทางเดียวเลยทางแวะเนาะ
เขาจือต้นไม้วิกนี่มองประแขกออกมากับข่อย
ใช่ เออแน่นั่นแหละโอเคโอเคไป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 แม่นาเดีย ไปเบิ่งกันพี่น้องกันว่าน้องทองสิพาลงทางหรือสิพานะ ไปเบิ่งกันเนาะ เฮ็ดแถวนี้ก็ได้สองสามดอกเลยพี่น้อง เฮ็ดดินออก นี่เฮาสิเข้าหา ป่าหน่อไม้เด้อพี่น้องเด้อครับกับขุดแมงกิโล ฮอด ฮอดห้วยเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้ หน่อไม้ไล่ได้ห้วยอันนี้เนาะ ห้วยหน่อไล่เด้อพี่น้องเด้ออันนี้เด้อ แม่น้อยก็หาก็เคยมานี่แหละนี่ น้องทองกับป้าแขกพา น้องทองมาเราเลยจือ บุเขา เขาป่าเขาหน่อไม้ก่อน คือโบทรงเนาะทางนี้เนาะโบคือทางนั้นเนาะทองเนาะ
เว้นสัตว์
โบเห็นบ่ ห้วยทางนี่พี่น้องเลย ทางหน้าข้าเจ้า ห้วยทางนี่ เขาเบิ่งก่อนเนาะว่ามันสิมีบ่นี่เลย มันเป็นห้วย หม่องไม้
มันเป็นมาไม่ขาว
พากัน เด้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 เอาดูเอาดู
ค่ะค่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ใส่เลยค่ะ
เห็นบ้าง
เฮ้ยไม่น้อย
ไอ
ขาวๆนะเห็นปะ
เอออาหน่อไม้ขาวๆนี่ มีอยู่เนาะหน่อมันเนาะ ซับก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
ยิ้มเสียมแม่นาเดียได้ซับแม่น้อยแล้วก็สิเริ่มซับแล้วใหม่เด้อจ้า เขาเขามาเขาก็เห็นเลยเนาะแม่น้อย
อืม โอ้หน่อมันเลิกตัวนึง
เลิกเตียวบ่
เด็ก
เขาหลอกเข้าไปก็คงสิได้อยู่หรอกเนาะแม่น้อย
เอออ่อนหมดแล้วสับ
สบายดีจ้าป้าลุง
อ้าวทอง
ซับแล้วบ่
นี่นี่ทับแล้วอ่ะ
อืมขาวอีหลีพี่น้อง
เอากระตูนมันก่อนยามัน
ซับ แม่นาเดียก็ได้เอาด้วยจ้าป้าลุง ซับอยู่ในแบบนั้นแม่นาเดียกะ อยู่ในในนี่ก็เป็นสวนของเขา
นี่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 อันนี้แหนงมันเอาแน่ มีแหนงหลายอยู่เลย
ได้ไหนทั้งๆนะแม่น้อย
เออเบิ่งสิ แหนงน้อยพูดกันนี่
มุงนี่ละประแขกมาหากะ
บ่
โดย
แหนงมันน้อยเลยเขาเลย หน่อไม้เขาเขาได้สองสามหน่อเด้อพี่น้องเด้อเขาสิ ลงไปทางกันทางลงนาพรนาพอของน้องทองนี่แหละ ลงหาเพิ่มอีกอันนั้นส่วนควายมันกิโลนั่นเมื่อคืนนี่ฝนแห้งแห้งถม มันถมควายเนาะ บ่เห็นจักควายพี่น้องเอ้ยเลาะหาอะไรนี่บ่มี อันคันบ่แม่นว่าแดดออกพุ่นเนาะมันจังขึ้นควายเนาะ แดดออกพุ่นพี่น้องเอ้ยมันจังขึ้นควายมันนั่น ฮะ
เขาอ้อมหัวเมีย
เข้าไปโลโลเลเล
เออนั่นแหละเขาอ้อมหัว
เขาอ้อมหัวอยู่ไปไปไปเอาไปไป ไปหาทางผู้ แถวเขาอันบ่ให้พุ่นเนาะมันก็หลายอยู่เนาะ
แค่แถวมันธรรมชาติ
อืมมันธรรมชาติโลกอันนี้มันดินเขาอะนี่พี่น้องเอ้ย
แถวสวนเขา
มาผัดมาสวนเขาซ้ำนี่พี่น้องเอ้ยย่านเขาไหมได้เลย <laughs> ไปเฮาไปบัดนี้ไปแม่ยันเดียย่างไปไป ทันการได้หิวข้าวเช้าได้จะหน่อย <laughs> มาแต่เช้าได้อพี่น้องเด้อหกโมงเช้านี่เฮามากะ มาหาทางนี้ มันจังสิมีก่อน เพอทางนี้เฮาเคยหานะพี่น้อง หาแถวนี้นี่กับพอแกง ย่านมีคนมาซับเอาก่อน เขาจะไม่ได้ลงลุมลงลุมมันไกลหลายกับเมื่อยย่าง เพราะว่าเขายังไม่ได้กินข้าวเช้านำย่านพากันหิวเนาะ เขาในในรถแม่เดีย เขาในรถเขาจังเห็นนั่น เห็นบ่ท้อง เอาแล้วมีคนมาหาแล้วนี่เนาะ โอ้ย เห็นบ่แม่นาเดีย
เออ
เบิ่ง เสาะเบิ่งดู เออเคลียร์อันใบไม้อะนะออกนี่เลย เคลียร์ออกออกแถวนี่นี่ บางเถื่อมันซ่อนอยู่นำใบไม้มันใบไม้ ทับใบเนาะบางเถื่อเออ เออเออเออ บ่มีบ่ทอง นาเดียเห็นเลยเห็นแหนงมันเนาะ โอ้แสดงว่ามีคนมาหาแล้วเนาะแม่นาเดียเนาะ
เออ
แสดงว่ามี
หน้าแข็ง
มีคนมาเอาแล้วพี่น้องเลย
อ๋อหน้าแข็งเขาเอา
หน่อแข็งบ่เออเราซับคักเลยจั่วจั่วรถ อุ้ยบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้นี่เฮาช่วยแล้วแม่เดียวเอ้ย
เสียเลย
ช่วยแล้วช่วยแล้ว มีคนเขา มาหาก่อนเฮาเลยเนาะข่อยว่าเนาะ โอ้ยยังบ่อยากลงหลุมเนาะบัดนี้เนาะ หิวข้าวเช้าแล้วก็มันเนี่ย มาหาหน่อไม้ก็บ่ได้ซ้ำนี่ ห่วยหน่อย <laughs> มาแม่นาเดียมาเราก็บ่บ่มันเนาะ อะไรน้องทอง ฮะ
ประมาณซ้ำโดย
บ่มานทำบ่ ป้าบ่มานซ้ำนะ
แต่แต่น้อยเดียวนี่แหละ
ฮะ
แต่แต่ตัวเฮาซับอยู่พุ่นแหละ
ไปไป ถือเอาเสียมไป ลงหลุมนี่ก็ปกติอ่านนี่นี่แนงแนงมันเห็นแล้ว แนงหนึ่ง
เสียเมื่อแล้วก็เห็นแหนงแล้วก็
เออเห็นแนงหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ได้แนงหนึ่งพี่น้องเอ้ย <laughs> แม่นาเดียประมาณเลยเด้อแม่นาเดียเอ้ย
หวานละ
ประมาณกับพากันไป เออหน่อบักใหญ่เขาเอาแล้วเขามาหาบางไดนี่ ขึ้นไปเบิ่งเด้อห้อง น้องทองบุป่าเขาไปเบิ่งเลย เห็นบ่ ยาและ แม่น้อยก็มีข่าวดีเห็นบ่นะแม่นาเดีย
เห็นแต่ห้อยเอาหั่นแหละ
ฮะ
เห็นแต่ห้อยกาบมันหั่นแหละ
หอยคนเอาบ่ หน่อยังกันนะเด้เด้ ฮะน่ะนะ
กาบมันแต่ว่า
กาบมันบ่น่ะ
เด้
เออเขาเอาหมดเลยพี่น้องเขามาหาวานนี่เขายันแม่นนะนอทองเนาะ เขาหาวานนี่พี่น้องเอ้ย ไปไปเฮาก็หิวข้าวเช้าเลยไปเฮาก็สิได้ออกเมื่อ
เอากลัวมัน เอากลัวมันนอก ว่ามันนอก
อันฮะ
ว่ามันนอกมาเคี่ยวแม่กาบมัน
ไปเออลงรถลงน้ำน้องทองเลยเราก็ปุ๊บ <laughs> น้องทองพาไปใส่กับไปน้ำได้เราก็ได้พี่น้องเอ้ยบาปเรา
กินไม่ได้กินเมื่อเกี้ยวหอยกินข้าวเลย
ฮะสิเก็บหอยบ่มากินข้าวนะ
เกี้ยวหอย
โอ้ยตกใจเดี๋ยวพ่อเฒ่าพงมาพี่มาพี่โอ้ยตกใจพ่อเฒ่าพงพี่น้อง อุ้ยเอาเอาเอาอ้าน้องทองพ่อเฮ็ดพี่น้องเฮ็ดเพิงอะกู
เพิ่งบ้าน
เฮ็ดเพิงใหญ่เฮ็ดเพิงใหญ่ท้อง
ให้ส่งบ้าน นั่นเลยเราก็ได้
ได้หลายบ่เบิ้งเบิ้งเบิ้ง เออเอามาให้เฮาเช้าเสียอันนั้นแก้วให้กาแฟเด้อ
ใช่ฮะสบายดีพี่น้อง
พ่อพ่อพ่อเฒ่าพงพี่น้องไว้เพิ่นห้องใส่จนตกใจอย่างแงปัดใครแน่จะเห็นเสือสีแดงเนาะคันเสือสีดำเฮาสีแลนเลยแล้ว <laughs> เขาก็ตกใจแล้วอยู่กลางป่าเนาะโอ้ยย่างไปย่างมาเพิ่นว่าเฮ็ดหยังเพิ่นว่า พ่อพ่อน้องทองเฮาไปหาเลาะหาเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อเฮาบ่ได้กันเบิ่งอะทองเบิ่ง
เดี๋ยวเป็นไงนึง
เด้พ่อเฒ่าพงแบ่งให้นำเฮาก็ได้นำนะพี่น้องเด้ ไป
หากาแฟอยู่เขาหาไม่ได้นะมันนี่นะ
ไผมาหาบ่พ่อเฒ่าพง
โอ้คนเต็มมือไง
เอาบ่อีหลีบ่
ว่า
ป้า เฮาก็เลาะเบิ่งเพื่อเขาบ่หา
สงสาร
เลาะเลาะเลาะ
ไปไวเนาะ
แม่นาเดียเราหากินบ่มานเด้อพี่น้องเด้อเราก็ เราก็ <laughs> บ่เปิดถือเรา หาบ่เป็นเนาะเจ้าเนาะ ได้บ่ เลาะเลาะเด้อบ่เท่าเท่าพงหาเอาหาเอาหมดแล้วพี่น้อง ทางนี้นั่น เอาได้แต่สองสามดอกเนาะทองเนาะเราว่าคนหาเห็ดหลายหลายเรา ได้บ่เด้เด้ แม่เดียเฮ็ดหยังน่ะนานแม่นาเดียมานแล้ว ใส่ใส่เบิ้ง
บ่แม่นสิ
ใส่เบิ้งแมนแมนโอ้
แม่น่ะ
เฮ็ดเพิ่งเลยอันนี้ฮะอืม
เฮ็ดข้าวไว้สิ
แม่นาเดียเราก็บ่ฮู้จักเฮ็ดกินพี่น้อง เฮ็ดเพิ่งท้องท้องมาเอาท้อง ใส่ใส่อู้ เอาได้เฮ็ดแล้วพี่น้องเอ้ย เอา เอาหูนี่เอาหาเฮ็ดเมื่อแกงกับพ่อเลยเด้เนาะท้องเนาะใช่เบิ้ง เฮ็ดเบื่อตัวนะเอาเอาเอานี่เด้นี่นี่
เห็นไหม
แม่นาเดียเราบ่ได้ฮู้จักได้เฮ็ดกินเฮ็ดยาม
เฮ็ดเพิงคอยเบิ่งแต่นี่
เออน้องทองก็ยังฮู้จักเลยเด้อเด้อคันเห็นเฮ็ดเลยอานาเด้อถามเอาเด้อเด้เราได้อีกแล้ว
วะเฮ็ดเพิงลายเลย
เบิ่ง ว้ายเราได้เฮ็ดอีกแล้ว เราหมานอยู่ได้พี่น้องเอ้ย
เพิง นี่เพิงอะไร
ไปไป
เขาบ่เคยเก็บนะเฮ็ด
พอเต้าพง
พ่อบ่เฮ็ดทัน
คันได้เลยให้เขาเด้อเฮ็ดน่ะเด้อ บ่แม่นเนาะนี่เนาะ เฮ็ดออกได้เลาะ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 เข้าไปเด้เด้เราพ่ออีกแล้ว แม่นาเดียพ่อเฮ็ดอีกแล้ว เออเด้เด้ท้อง
ไปไปอีกแล้ว
พ่ออีกแล้วพ่ออีกแล้วใส่ใส่อ้า พ่ออีกแล้วพี่น้องนี่นี่เอาเอาท้องท้อง
เฮ็ดน้ำหมากกับเฮ็ดดินอีกเลยเฮ็ดเผิง
ได้แกงโลดพี่น้องเอ้ยมานี่ไปเลาะหาเฮ็ดไปไป
เดี๋ยวเขาไปได้เลยนะ
เออเลาะหาเฮ็ดเลาะหาเฮ็ดเฮา โอ้ยดีใจได้สิได้เฮ็ดแกงแล้วบ่ต้องซื้อหน่อไม้มาแกงบัดนี้
แกงเฮ็ดกระแซ่บ
ผักอีติ้วเด้อเอาเด้อ
ดู
เนาะ
มาเท่าไหร่หน้าก็ได้
บ่เอาในนี่แหละผักติ้วขาวหลายนั่น ผักติ้วขาวมันงามเขาอยู่ทางเลือกเอาท้อง หาคนหาหลายแล้วว่ะเนาะแม่นาเดียเนาะ เฮ็ดผึ่งเฮ็ดหยังพอเฒ่าพงเราหิวคู่ขึ้นมาเราก็ได้กาแฟย้อนพี่น้องเลย
มันเฮ็ดเท่า
เราก็ตาดีอยู่นี่แม่นาเดียค่ะ หากเรากัน
ดีก็บ่ดีบันใดบ่ดีบันใด
ฮะ เราก็ เฮ็ดกินเฮ็ดเบื่อเราก็บ่ฮู้เด้อพี่น้องเด้อ บ่ เออนี่เด้เฮ็ดละโงกท้อง
โอ้อันนี้เนาะ
อ้า นี่เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
แทนมัน
เฮ็ดละโงกนี่ดิ เฮ็ดผงอีกนี่นี่นี่โอ้ได้เฮ็ดแล้ว
พอเขาออกมาบ่เห็นชับ
เอามาเออพอพอน้องทองเลาะบ่เห็นนี่ เอามามาทอง
หาเฮ็ดละงู
แมน
แม่น่ะ
ได้หลายเติบนี่เฮ็ดเฮานี่เอากระตุกออกนะเฮาบ่ได้ขุดเลย
นี่นี่นะ ออก
มันกิโลนะ ไป แม่นาเดียเห็นเฮ็ดอีกแล้วท้องท้องมาเอาท้องเฮ็ดละโงกใช้ใช้แม่นาเดีย
นี่
อ่า เฮ็ดละโงกขาว อ่าเราผัดหมานเว้ยเขาว่าว่าเราหากินบ่มานมันเราเห็นคนเว้ย แม่น้อยบ่เห็นจักดอกเลย โอ้หมานหมานหมานแล้วหมานแล้ว
ชื่อชาเขียมันคือแม่นาเดียก่อน
เออมา มาคอยสิเป็นคนถือเองนี่ พี่น้องเอ้ยนี่เลย พอได้แกงแล้วมันนี่เนาะ หาอีกก่อนไป เราหาให้มันพอแกงเฮ็ดละโงกออกเด้
บุไปเลย มาทอง เบื่อเบื่อ
ใช้เบิ้งแม่นบ่เฮ็ดเบื่อนั่น
เราเห็นเห็นไม่น้อย
เออเฮ็ดเบื่อ โอ้ หาดีๆได้เห็ดนี่เนาะมันออกก็เลยอ๋อช่างพ่อเขาได้มาแกงดอก
ได้ป่ะ ได้ป่ะพ่อ บ่ได้ยิน
เราอย่างรีบๆแล้วเราไปหาแล้ว พี่พี่พี่เขาลงมานี่บ่ได้บ่นี่
ได้ได้
มามาลงมาลงมาแม่นะเดีย หาเห็ดแกงดีกว่าพี่น้องเอ้ย หาบ่ได้อันนั้นกะหาอันเอาเห็ดละโงกเอา ละโงกขาวก็ออกนี่ เหลืองก็ออกขาวก็ออก พ่ออีกจักอันสิบดอกเลยกับพ่อแกงน่ะเนาะ พ่อเฒ่าพงหาเห็ดแลกกาแฟเด้อพี่น้อง โอ้ยเราเลาะมาทางพี่ท้องเอ้ยพ่อเจ้าฮะ พ้นตกแล้วนี่ พ้นหยิบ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 อยู่นี่ พ่อเห็ดเลยเด้อพี่น้องเด้อ เห็ดผึ่งขาวนี่เลยโอ้ยเห็ดผึ่งออกพี่น้องเอ้ย
แถวทุกที่มันมีเห็ดเนาะ
เห็ดผึ่งเออมามาทางพี่นะมาทางพี่แม่นะเดีย
สองดอกบ่
เออสองดอกได้ โอ้เห็ดผึ่งเลยนี่นะเห็ดออกนะ เห็ดละโงกเห็ดผึ่งหัน
เขาเอาไปแล้วค่ะ
ทางพุ่นเขาหาจะหมดแล้วเนาะทองเนาะ เห็ดผึ่งฮะแหละพ่อเห็ดแล้วพ่อเห็ดแล้วนี่เด้เด้ท้องเขาไปเอาท้องนี่เด้สีเหลืองๆ
เคยเห็นเขา
อันนี้นี่พี่น้องนี่หลายอะไรหมู่หนึ่งแล้วนี่นี่ เห็นบ่แม่นั่นเดียนี่นี่นี่อยู่นี่นี่เออ
เห็นแล้วว่ามันอหย่าง
ท้อง คือขึ้นเลยนั่นเออ อันนี้แหละเห็ดแกงแหละนี่นั่น
เขาเคยเห็นแต่เกลือเห็นแบบนี้
โอ้ฮะ บ่เคยเห็นบ่เห็นแบบนี้ฮะ เออเราบ่เคยกินไหนเราเบาไหนท้องหลายอะไรท้องป้าได้หมู่หนึ่งเลยพี่น้องป้าเฮาพ่อเฮ็ดหมู่หนึ่งเลยเด้อพี่น้องเด้อ
ฝุ่นพอ
ป้านี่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 
ไปฝุ่น
นี่พ่อหมู่หนึ่งมามาท้องท้องมาเก็บ
มันใหญ่มากมันจะเป็นคือดอกแบบนี้เนาะแม่น้อย
เออเออเอามากระตานะเอามากระตานะ
เฮ็ดแกงได้
โอ้ยเห็ดเห็ดเพิ่งแซ่บเลยอันนี้ฮะ
โอ้
ป้าหมูบักใหญ่เลยไม่ท้องนี่ มาเอาเอาป้าอยู่อยู่ทางในอีกท้อง ทางในอีกทางในอีกเมื่อแกงเห็ดแล้วเฮานี่
เคยเห็นแค่นั้นเลยแต่นี่
ฮะ ป้า
เป็นหมู่เป็นหมู่
เป็นหมูเป็นหมูอยู่เลยอ่ะ
ดอกน้อยๆก็มี
เอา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 เฮาเฮาแห้งแล้วเฮามันแล้วเฮามาเมื่อนี่ฮะ ได้เห็ดที่เต็มกระตาเลยพี่น้องนี่
ไม่เรียกไปใช้นี่
เออเอาเอาเอา แม่แม่นาเดียเห็นบอก อืม อันนั้นฮู้ว่าเฮ็ดอันนี้ฮะ
โอ้โหบ่เคยพ่อเฮ็ดนี่
ฮะ บ่ฮู้ซ้ำแม่นบ่เราบ่ฮู้เด้อพี่น้องเด้อพุ่นท้องข้างผู้อีกท้อง
บ่
ท้องท้องเอาเด้เด้เด้ทาง มีบ่ทางพุ่นอีกฮะฮะฮะ อยากพ่อเฮ็ดละโงกเด้คือนั่นนี่เนาะท้องเนาะ ได้เครื่องกระตาแล้วเด้อจ้าพี่น้องโอ้ยได้แกงเห็ดแล้วมื้อนี้ฮะ
เราไม่ไม่จะกัน
เห็ดรวมกันอีกเห็ดธรรมชาติสุดยอดแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย แม่น้อยเห็นเห็ดอีกแล้วพุ่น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 ท้อง
เราทำไปเลย
เด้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 นั่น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 บุเข้าไปก่อนเด้อนี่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  นี่นี่แม่นบ่
บ่เห็น
เออขี้หิน
โอ้โห กี่หิน
ขี้หิน เห็นมาแต่ไกลว่าเห็ดมันคือเห็ดกันเลยว่า
เรามากันใกล้ๆเป็นหิน
เรามาใกล้ๆเป็นขี้หินน้องทองว่า ได้หลายเติบเด้อจ้าพี่น้องเฮามาฮอดเฮือนฮอดซานแล้วเฮาก็มาผักกินน้ำเย็นก่อนแม่นาเดียก็กินน้ำเย็นน้องทองก็กินน้ำเย็นก่อนแล้วจังสิ อันล่างเฮ็ดล่างหอนแกงเฮ็ดสู่กันกินเด้อจ้าพี่น้องเอาคลิปนี้ก็สิลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องแม่น้อยแฟมิลี่เด้อแม่นาเดีย ลาแน่